ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสนับสนุนใดๆก็ตามที่ทางกองทัพต้องการนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราตั้งใจว่าจะทำร่วมกันค่ะ แล้ววันนี้เองค่ะ การที่เราจะออกมาทำอะไรหรือว่าตัดสินใจใน
มิติต่างๆนะคะ เราต้องคำนึงถึงประชาชนคนไทยที่อยู่ในกัมพูชาด้วย นะคะ
แล้วก็แน่นอนค่ะว่าประชาชนตรงชายแดนด้วยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องนึกถึงแล้วก็ต้อง ให้ความมั่นใจให้ความปลอดภัย กับพี่น้องประชาชนตรงนั้นด้วยค่ะ วันนี้นะคะกระทรวงต่างประเทศเองนะคะมี ได้ย้ำการ ดำเนินการโดยสันติวิธีนะคะ แล้วก็ผ่านกระบวนการทวิภาคีค่ะ แล้วกระทรวงต่างประเทศค่ะก็ได้เชิญเอกอัครราชทูตนะคะของกัมพูชาประจำประเทศไทยค่ะ เพื่อมายื่นหนังสือประท้วงนะคะ เพื่อแสดงความผิดหวังอย่างยิ่งต่อการกระทำของผู้นำกัมพูชาค่ะ อันนี้จริงๆทั่วโลกไม่มีใครทำแบบนี้นะคะ ที่ผู้นำคุยกันไม่ว่าจะเป็นประเทศใหญ่ ๆ ที่มีการตกลงกันหรือมีการพูดคุยเจรจาใดๆเนี่ย ถ้าไม่ได้บอกก่อนว่าจะมีการอัดคลิปเป็นการ Official ที่คุยกัน เช่นเวลาที่ ทุกท่านจะได้เห็นว่าดิฉันโทรไปแสดงความยินดีกับประเทศต่างๆอะไรเงี้ยเราก็จะติดต่อทางกระทรวงต่างประเทศเป็นโปรโตคอลที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ทราบว่ามีการอัดคลิปเกิดขึ้นนะคะ แต่แบบนี้เนี่ยเป็นการโทรคุยส่วนตัวโดยมือถือส่วนตัวของดิฉันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการกระทำแบบนี้ก็ถือว่าไม่ควรเป็นที่ยอมรับต่อทั่วโลกอยู่แล้วค่ะ รัฐบาลไทยนะคะก็กับกองทัพนะคะก็ขอแสดง ความ รับผิดชอบในเรื่องของการปกป้องอธิปไตยนะคะที่เรากำลังดูแลร่วมกันนะคะแล้วก็ขอยืนยันอีกครั้งว่า ทางรัฐบาลกับกองทัพเองเป็นหนึ่งเดียวกัน ก็อยากให้พี่น้องประชาชนเป็นหนึ่งเดียวกับเราด้วยนะคะเพื่อที่จะสามัคคีเอาไว้ในชาติปกป้องอธิปไตยของเราไว้ แล้วก็ เวลานี้ที่เคยบอกไปค่ะ ไม่ใช่เวลาที่เราจะต้องมาสู้กันเองนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้น ดิฉัน ก็ ต้องขออภัยในความที่ไม่ทราบจริงๆว่ามีการ อัดคลิปแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เองเนี่ยดิฉัน รับทราบดีแล้วก็ ต่อจากนี้ค่ะก็จะ ระวังนะคะในเรื่องของการพูดคุยให้มากขึ้นค่ะ และแน่นอนว่า ทางกองทัพที่เราคุยกันเนี่ย เรามั่นใจอย่างหนึ่งว่า ถ้าเรารวมกันเป็นหนึ่งถ้าเราสามัคคีกันเนี่ย เราจะสามารถผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันอย่างแข็งแรงได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ